นั่นบ้านน้อง เข้าไปทำไมออกมา ออกมา บ้านน้อง นั่น ดูมันทำ โอ้ย นี่ เจ้าของ โน่น ยึดครอง บ้านน้องอ้วน บ้านน้องว่าไง แล้วหนูจะเข้าไปนอนกระบะน้องทำไม เดี๋ยวก็ไปแย่งที่นอนเต่า เดี๋ยวก็แย่งกระบะน้องเบียด เอ้ย ดูทำหน้า พอมีปัญหานุชเราจะนอนนี่มีปัญหานุช ที่นอนน้องนะอ้วน เป็นแมวเขาไม่เข้านอนในกระบะนะ ฮะ ออกมาเดี๋ยวแล้วเนยจะให้น้องนอนไหนอ่ะ จะให้น้องนอนไหน อะตัวเราน่ะมันคับกระบะแล้ว มันนอนไม่ได้แล้วลูก เห็นไหมน่ะมันคับแล้วน่ะ เต็มเลยน่ะ เอะ ตัวเรามันใหญ่คับกระบะแล้วออกมา เจ้าไปทำไมที่นอนน้อง นี่เจ้าของ <laughs> ยึดจะเลย ออกมาลูก ที่นอนน้องลูก ที่นอนน้อง หนูออกมา ออกมา ฮะ อย่าปล่อยไอ้หมูมากัดเดี๋ยวเห็นไหม ให้ไอ้หมูมากัดเอาเปล่า เอาไหม เอาให้หมูมากัดพุงไงจกพุงไงหมูจกพุงไง หมูจกพุงไงแล้วทำปากอะไรงบเงียบงบเงียบอ่ะ ที่นอนน้องนะลูกออกมาฮะ เก็บขาอีก มีเก็บขาไปอีก <laughs> เรา ง่วง อิ่มยังแล้วตอนเนี้ย อิ่มยังตอนเนี้ย อิ่มไหม อิ่มไปละ อิ่มไปละ ดับไปละ ดับข้าวจานข้าวแล้วเนี่ย พังแล้วบ้านน้องอ่ะ เขาไปเล่นบ้านเขาแล้วไปพังบ้านเขาน่ะฮะ ผ้าปูบ้านเขาพังหมดแล้วน่ะออกมา ออกมา คุยเขี่ยบ้านเขา เอ้า รื้อผ้าปูเขาทำไม รื้อผ้าปูเขาทำไม รื้อผ้าปูเขาออกหมดเลย ผัวเลยดีไหมออกมาเยอะๆ มานี่มานอนกับแม่มา เร็วมานอนกับแม่มา รื้อผ้าปูเขาออกหมดแล้วน่ะ อย่างอีก มันสนุกอะไรนักหนาบ้านเขาเนาะเอามาเลยเนาะเอามานี่เนาะเอามานี่เนาะ อ้วน